รู้สึกอบอุ่นที่คุณเปิดดูเรา ผมลีหกพันมาพบกับเพื่อนคนพิการและครอบครัวอีกครั้งนะครับ มีเพื่อนถามเข้ามาว่าการเชื่อมต่อคีย์บอร์ดบลูทูธกับ iPhone มีขั้นตอนยังไงนะครับ อันนี้เป็นคีย์บอร์ด Logitech นะครับ รุ่น เค สี่แปดศูนย์ ครับ อ่าก็รู้สึกว่าของยี่ห้อนี้ที่ดังๆเนี่ยจะมีอยู่ สาม รุ่นด้วยกันนะครับ แล้วแต่ละรุ่นก็ราคาก็ต่างกัน ส่วนลูกเล่นนี่ก็ ต่างกันไม่เยอะครับ รุ่นนี้ก็ต่างกันกับรุ่นอื่นตรงว่าด้านบน ด้านบนนี่หมายถึงเหนือขึ้นมา จากแถว F นะครับ เหนือ Escape เหนือแถว F หนึ่งถึงสิบสอง ทั้งหลายเนี่ย มันก็จะมีช่องที่ว่า เสียบโทรศัพท์นะครับ เพื่อที่จะขณะที่พิมพ์เนี่ยก็สามารถดูหน้าจอของโทรศัพท์ได้แค่นี้เองครับ แต่หลักๆแล้วเราไม่ได้ดูหน้าจอแต่ว่ามันมันก็จะสะดวกตรงว่ามีช่องที่เสียบและเสียงอะไรต่างๆ ก็จะได้ยินได้ถนัดขึ้นประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูมาดูนะครับว่า มันมีอะไรที่สำคัญ ด้านเริ่มจากด้านซ้ายนะครับ จะมีตัวลูกบิด หรือว่าคล้ายกับวอลลุ่มของวิทยุนะครับ ตรงนี้จะอยู่ทางซ้ายเหนือปุ่ม Escape ขึ้นมาด้านบนครับ แล้วก็จะมีอยู่สามล็อกด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นล็อกที่ ต้องการให้เรากำหนดช่องของอุปกรณ์ สมมุติว่า ช่องแรกเนี่ยล็อกแรกเนี่ยจะเป็น iPhone ล็อกสองเป็น โน้ตบุ๊ก ล็อกสามเป็น Android อะไรประมาณนี้ฮะ เราก็สามารถ กำหนดอุปกรณ์ไว้ได้ไม่เกินสามชิ้นนะครับ ส่วนถ้าเกิดเกินจากสามชิ้นก็น่าจะต้องสลับอย่างใดอย่างหนึ่งออก แล้วก็เอา อุปกรณ์อันอื่นครับไปแทนที่อะไรประมาณนี้แต่รวมกันแล้วเนี่ยคือไม่เกินสาม อุปกรณ์นะครับ แล้วก็ใช้ได้ทีละอุปกรณ์เท่านั้นนะครับ เอ่อแล้วก็เถิบมาทางขวาทางขวาเหนือปุ่ม น่าจะเหนือปุ่ม เอฟ สิบสอง หรือว่าปุ่มปุ่ม Backspace นะครับ จะเหนือขึ้นมาตรงนี้เนี่ย เหนือปุ่ม เอฟ สิบสอง ดีกว่า เหนือปุ่ม เอฟ สิบสอง ก็จะมีอยู่สองปุ่มหลักๆนะครับ ทางขวามือก็จะเป็น ทางขวามือก็จะเป็นปุ่ม iOS นะครับ เถิบมาทางซ้ายติดๆกันเลยครับ ก็จะเป็นปุ่ม พี ซี หรือ Android นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการเชื่อมต่อ Android หรือว่า พี ซี ก็ใช้ปุ่มทางซ้าย ถ้าเกิดต้องการเชื่อมต่อตระกูลของ iOS ก็เป็นปุ่มทางขวาแค่นี้เองนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีปุ่มสวิตช์ปุ่ม power on off U ทางซ้ายนะครับ อยู่ทางซ้าย ต่อไปก็จะเป็นช่องใส่ถ่านนะครับ สไลด์มาทาง สไลด์จากขวามาทางซ้ายนะครับ แล้วก็จะเปิดช่องถ่านออกมา ถ่านก็ใช้ขนาด สาม เอ เขาจะเรียกยังไงก็ไม่ทราบนะครับ ที่ว่ามี A สามตัวนะครับ อ่า แล้วก็ใส่เข้าไป โดยให้ทางขั้วลบนะครับ อยู่ทางขวามือ ถ่านนี้ก็ใช้สองก้อนครับ แล้วก็ใส่ก้อนที่สอง แล้วก็ฝาปิดช่องถ่านนะครับ นำมาวางก่อน แล้วก็สไลด์จากซ้ายมาทางขวา แค่นี้นะครับ เสร็จสิ้นกับการเตรียมอุปกรณ์แล้วครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ จะมีลูกยางกันลื่น จะมีตัวใหญ่อยู่สี่มุมนะครับ ทั้งซ้ายขวาบนล่าง แล้วก็มีกึ่งกลางล่างอีกตัวหนึ่ง เป็นปุ่มเล็กๆ เป็นกันลื่นตัวเล็กๆนะครับ อันนี้ก็เหมาะกับ วางบนกระจก วางบนอะไรที่มันเรียบๆ บางทีถ้าเกิดไม่มีตัวจับเนี่ย มันก็อาจจะถลายลื่นตกลงมาก็ทำให้เสียหายชำรุดได้นะครับ อันนี้ก็ตามคำเรียกร้องครับ เพราะว่ามีเพื่อนถามกันมาว่า เอ๊ะ การเชื่อมต่อบลูทูธกับ iPhone เนี่ยต้องทำยังไง ก็ต่อจากนี้มาลองดูวิธีการกันนะครับ เริ่มต้นที่เปิดสวิตช์ใต้เครื่องนะครับ ที่อยู่ทางซ้ายมือ เปิดสวิตช์ให้ on แล้วก็กดปุ่ม iOS ที่อยู่ทางขวามือ ตรงนี้จะมีอยู่สองปุ่ม จะมีปุ่ม พี ซี หรือ Android นะครับ ปุ่มเดียวกัน แล้วก็ปุ่ม พี ซี หรือว่า Android นี่จะอยู่ทางซ้ายนะครับ ปุ่มขวาก็จะเป็น iOS นะครับ กดปุ่ม iOS ค้างไว้ ไฟก็จะกระพริบขึ้นนะครับ หลังจากนั้น
อีกวางการตั้งค่ารายการใหม่หนึ่งรายการ
เราก็เข้ามาที่การตั้งค่าของ
การตั้งค่า
iPhone ครับ
ยังไม่ได้สำหรับโหมดเครื่องบิน Wi-Fi Bluetooth ปิดปุ่ม
แล้วก็เข้าไปที่ Bluetooth
แต่สองครั้งเพื่อ AirDrop Add Bluetooth ปิดแต่สอง
เปิด Bluetooth ครับ
ตอนนี้ถูกมองเห็นเป็น iPhone ของอุปกรณ์ของฉัน หัวข้อคีย์บอร์ด เค สี่ร้อยแปดสิบ ไม่ได้เชื่อมต่อปุ่ม
มันก็เจอนะครับ คีย์บอร์ด เค สี่ร้อยแปดสิบ ยังไม่เชื่อมต่อ
คีย์บอร์ด เค สี่ร้อยแปด สิบกำลังเชื่อมต่อทำงานอยู่คีย์บอร์ด
double tap เข้าไปครับ
เค สี่ร้อยแปดสิบ กำลังเชื่อมต่อปุ่ม
มันบอกคีย์บอร์ด เค สี่ร้อยแปดสิบ กำลังเชื่อมต่อ
อุปกรณ์ของฉันคีย์บอร์ด เค สี่ร้อยแปดสิบ กำลังเชื่อมต่อปุ่ม
กำลังเชื่อมต่ออยู่นะครับ
การเชื่อมต่อไม่สำเร็จตรวจสอบว่าคีย์บอร์ด เค สี่ร้อยแปดสิบ เปิดและอยู่ในระยะกำหนด
มันบอกว่าตรวจสอบนะครับ เดี๋ยวกดปุ่ม iOS อีกครั้งหนึ่ง
ตกลงปุ่ม
แล้วก็
ข้อมูลเพิ่มเติม อุปกรณ์อื่นๆทำงานอื่น ในการจับคู่ ในการจับคู่ทำงาน อุปกรณ์อื่นๆ ข้อมูลเพิ่มเติม คีย์บอร์ด เค สี่ร้อยแปดสิบ เชื่อมต่ออยู่ปุ่ม
ตอนนี้มันบอกว่า คีย์บอร์ดเชื่อมต่ออยู่นะครับ
ข้อมูลเพิ่มเติมเปิดใช้งานยกเลิก
ก็เท่ากับว่าการเชื่อมต่อสำเร็จแล้วนั่นเองก็ออกมา
ปุ่มโฟลเดอร์ไลน์รายการใหม่ หนึ่งพันเจ็ดสิบรายการไลน์รายการใหม่
เดี๋ยวทดสอบ
หนึ่งพันเจ็ดสิบรายการ
ทดสอบกันนะครับ
ไลน์รายการใหม่หนึ่งพัน
ผมจะ ออกมาจากการตั้งค่าแล้วก็เข้าไป
แก้ไขแจ้งแจ้งใหม่ค้นหาช่องค้นหา
ที่ ไลน์ ครับ
คิว อาร์ ไอคอนโค้ด ลีเก้าร้อยเก้าสิบเก้าลบเพจเซ็ต
ผมเข้าไปที่
ช่องข้อความโปรดแตะสองครั้งเพื่อป้อนข้อความช่องข้อตำแหน่งจุดแทรกอียู่ท้ายบรรทัดช่องข้อความโปรดแตะตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด
ไลน์ของด เก้าเก้าเก้า ครับ แล้วก็เข้าไปที่ช่องป้อนนะครับ ผมก็เขียนกับคีย์บอร์ดนะครับ
ซอ สระอือโอออะ
ซื้อ
สระโอรอเรือ
โร
ตอสระ
ตี
มอสระอา
มา
ไม้ม้วนหอหีบโอดอเด็กโอวอยอยักษ์
ให้ ด้วย
วะซื้อโรตีมาให้ด้วย
เออมาให้ด้วย เดี๋ยวนะครับ
สาว วะสอสระแอหอพึ่งเอกนอหนู
สาม แผ่น
วะแกะ สระแอวอใบวอใบไม้
แบบ
ไม้ม้วนสอเสือเอก
ใส่ไข่
ไม้มลาย คอไข่ เอก วะแบบใส่ไข่ สระแอ
แล้ว
โอวอแหวนนอหนูสระอา
นำ
มอสระอาไม้ม้วนหอหีบโอ
มา ให้
ดอเด็กโอวอยอยักษ์
ด้วย
ทอทหารสระเอก
ที่
หอหีบนอหนูโอสระอาวอใบไม้
หน้า
โอสระอา
บ้าน
วะแล้วนำมาให้ด้วยที่หน้าบ้าน
เอ่อเดี๋ยวนะครับรู้สึก
วะ
นอนหนูไม่ติด
สระอา
พิมพ์ที่หน้าบ้านไปเลย
สระอานอหนู
แล้วนำมาให้ด้วยที่หน้าบ้าน
วะแล้วนำมาให้ด้วยที่หน้าบ้าน
นะครับหลังจากนี้ผมก็กดส่งครับ ตอนนี้ก็ส่งเข้าไปในไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดหน้าจอเพื่อที่จะ ให้เพื่อนๆได้ดูหน้าจอนะครับ
หน้าจอปิดใช้อยู่
นะครับตอนนี้ก็น่าจะเห็นหน้าจอนะครับว่าข้อความนี้ได้ ถูกพิมพ์แล้วก็ส่งออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
หน้าจอเปิดใช้อยู่
เดี๋ยวผมจะแคปหน้าจออีกทีครับ ก็แคปหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวจะ
ภาพถ่ายจอโฟลเดอร์
นำมาแสดงให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีทีนี้พอเราใช้เสร็จแล้วก็ไม่ได้ขั้นตอนซับซ้อนอะไรครับแค่ off สวิตช์ตัวนี้เอง สวิตช์ที่อยู่ด้านล่าง off นะครับ แล้วก็
เมสเซนเจอร์ยู Y T Studio การตั้งค่ารายการใหม่
เข้าไปที่การตั้งค่าอีกทีหนึ่งเพื่อปิดบลูทูธ
การการตั้งการตั้งค่าการตั้งค่ารักบลูทูธหัวข้อ การตั้งค่าปุ่มย้อนกลับบลูทูธบลูทูธเปิด บลูทูธ
แล้วก็ปิดบลูทูธแค่นี้เองครับ
โฟลเดอร์
การปิด อุปกรณ์ก็เรียบร้อยหมดแล้ว ส่วนการใช้งานครั้งต่อๆไปนะครับก็เข้ามา ที่
Y T Studio การตั้งค่ารายการใหม่
การตั้งค่า
การตั้งการตั้งค่าการตั้งค่ารายการใหม่หนึ่งรายการ การตั้งการการตั้งค่าบลูทูธปิด แต่สองการตั้งค่าปุ่มย้อนบลูทูธหัวข้อบลูทูธหัวข้อบลูทูธปิด
บลูทูธเปิดนะครับแล้วก็
เปิด
เปิดสวิตช์อีกทีหนึ่งให้สวิตช์ on นะครับ
บลูทูธ จุลภาคจุลภาค
ทุกอย่างก็พร้อมใช้ครับ พร้อมใช้
โฟลเดอร์
อ่านะครับขั้นตอนเพียงแค่นี้เองครับ
หน้าจอโฮม
ส่วน ที่เป็น คล้ายกับวอลลุ่มหรือว่าตัวหมุน ที่อยู่ทางซ้ายมือก็ตามที่แจ้งนี้เลยครับตามที่แจ้งไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ขั้นตอนง่ายๆกับการ เชื่อมต่อบลูทูธกับ iPhone มีเพียงแค่นี้เองครับ หากเพื่อนๆมีประเด็นคำถามหรือข้อเสนอแนะสามารถร่วม แสดงความคิดเห็นได้ผ่านคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดไลค์กดแชร์ให้กับทีมผู้ถ่ายทำเราด้วยนะครับ